สวัสดีค่ะ หนิง Karmic Kensho ชาวราศีมังกรประจำวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม กันยายนค่ะ สัปดาห์นี้นะคะจะเหมาะกับชาวมังกรที่จะต้องมีการเดินทางเพื่อการศึกษานะคะ บางคนก็จะได้เข้าคอร์สหรือว่าได้ฝึกอบรมนะคะ ในเรื่องของอาชีพการงานที่เรียนอยู่เนี่ยก็มีโอกาสได้พัฒนานะคะ เรื่องวิชาความรู้ ได้ต่อยอดในสิ่งที่ถนัดอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นนะคะ คนที่มีอาชีพในการเผยแพร่นะคะ ความรู้ต่างๆ ครูบาอาจารย์ หรือว่างานรับราชการ งานที่ปรึกษานะคะ งานเลขาต่างๆ พวกนี้ก็จะถูกโฉลกนะคะ สำหรับชาวมังกรในสัปดาห์นี้คุณจะมีความรู้นะคะ ในการถ่ายทอดกลุ่มหรือว่าหมู่คณะ มีการดูแลบริวารได้อย่างเมตตานะคะ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ในสัปดาห์นี้ชาวมังกรบางรายเนี่ย ก็จะเด่นเรื่องการเข้าวัดทำบุญนะคะ การเดินทางเพื่อไปทำบุญ เกี่ยวกับเรื่องของศาสนาของตนนะคะ ก็จะเด่นในสัปดาห์นี้ ที่ป่วยก็จะหายดีนะคะ ได้พบหมอหรือว่าได้เข้ารักษานะคะ ทำให้โรคที่ป่วยเนี่ยหายได้นะคะ สำหรับบางราย ในเรื่องของความรักนะคะ ท่านที่ยังโสดช่วงนี้เหมาะกับพบคนดีนะคะ คนที่เก่งมีความสามารถ แล้วก็เป็นคนที่ไม่หวือหวานะคะ เป็นคนที่อาจจะมีอายุมากกว่าห่างกันมากๆนะคะ นี่ก็ถูกโฉลกสำหรับชาวมังกรในสัปดาห์นี้ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ บางคู่ก็จะตกลงที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อาจจะถึงขั้นแต่งงานวางแผนนะคะ มีการเตรียมมั่นหมายพบผู้ใหญ่นะคะ สำหรับบางรายก็จะมีการสร้างบ้าน มีการปรับปรุงที่พักอาศัย หรือว่ามีการซื้อของชิ้นใหญ่ร่วมกันนะคะ ได้พบปะผู้ใหญ่ร่วมกันอีกด้วย สัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่ชาวมังกรมีความสบายใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็สุขุมรอบคอบมากขึ้นค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ Karmic Kensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube Karmic Kensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ